สวัสดียามเช้าค่ะ ในยุคโควิดเนาะเราก็จะมี ปลูกผักรอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีนี่ผักบุ้งโหระพาก็จากกันเอาก้านมาเสียบ นะคะผักชีฝรั่งก็เอารากมาเสียบ ก็จะมีมะนาวด้วยนะคะผัก นี่นะคะ ไปดูอีกไปดูพริก นะ นี่นี่ค่ะสวนครัวรอบบ้านพริกก็ดกมากเลยเมื่อก่อนซื้อทาน ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะพ่อปลูกมาให้ น้ำเต้าก็มีนะคะ น้ำเต้านี่เสาวรส มะเขือเทศเหี่ยวละโหระพามันลวกไปหน่อยนะคะมี แต่จะให้ดูคือพริกพริกเยอะมากเลยพริก พริกมีนี่พริก นะคะรอบบ้านเลยนะคะอันนี้น้ำเต้าถอนน้ำเต้า น้ำเต้านะคะ ก็จะมีพริก พริกแต่หญ้าเยอะไปหน่อยนะฝนตก อันนี้มะตูมนะคะ ยอดมะตูม อันนี้ผักอะไรไม่รู้ มันจะเป็นตระกูลผักที่กินกับ กับลาบ น้อยหนา ค่ะ ก็จะมี พริกเยอะมากเลย พริกสลัดพริกพริก พริกพริกนั่นนี่แบบพริกนะคะ พริกนี่ก็มะละกอเต็มเลยนะคะมะละกอใครอยากได้ก็มาเลยนะคะ มะละกอ มีต้นมะขามป้อมด้วย นี่ ก็จะมีมะตูม มะตูมนะคะพ่อก็ตัดแต่งยอดเดี๋ยว เอาไว้กินกับลาบอร่อยมากเดี๋ยวจะเก็บมะกรูดก่อนนะจ๊ะใบมะกรูดจะเอาไปทำ ใส่ เห็ดนึ่ง นี่มะกรูดนะคะสมุนไพรรอบตัวเรา เอาสักสามใบพอ นี้ต้นสักคูรอให้มัน ร่วงก่อนอันนี้มะละกอข้างบ้านนะคะมะละกอดกมาก ไว้ตำกินนะคะ นี่พริกก็เยอะกำลังจะสุกยังไม่แก่เลย มะละกอ มะละกอแล้วก็มะละกอนะคะมะละกอเยอะมากพริกก็ เยอะนะคะไม่ต้องซื้อเลย นะคะ โควิดนี่คือสบาย นี่พริก แล้วก็พริก โอ้ต้นนี้อวบมากเลยพริก เอาเอา โอ้ย ไก่ไก่ไก่มันจะโดนเข้าไปตะข่ายพ่อ นะคะเราก็มาเก็บตะไคร้ก่อน นี่ ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้ก็ข้างบ้านเนี่ยคนอีสานก็จะ มีเนื้อที่นิดหน่อยเขาก็จะปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง มันแทบไม่ต้องซื้อเลยนี่นะคะ ตะไคร้ มีหมดตะไคร้ใบมะกรูด นี่กล้วยกล้วยหอมใกล้ไข่กล้วยหอมใกล้ละใกล้จะแก่จัดละรออีกนิดนึงนะคะ กล้วยนะคะ นะ รอบๆบ้านของเรา นี่ อันนี้ต้น ข้าวเม่า นะคะสมอแล้วก็มะขามป้อมนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบาย อันนี้ปิดท้ายด้วยต้นสาคู